รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คำศัพท์ที่ควรรู้ในเรื่องการทำงานของเอนไซม์ คำแรก เอนไซม์ เป็นสารประกอบพวกโปรตีน ทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา คำที่สอง Substrate คือสารตั้งต้นที่จะทำปฏิกิริยากับเอนไซม์ คำที่สาม Active Site คือส่วนเล็กๆในเอนไซม์ที่ช่วยในขบวนการการเร่งของปฏิกิริยา คำที่สี่ Enzyme Substrate Complex คือเอนไซม์ในขณะที่มี Substrate เข้าไปใน Active Site คำที่ห้า Product คือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการทำงานร่วมกันระหว่างเอนไซม์กับ Substrate เมื่อเข้าใจคำศัพท์แล้วเรามาดูรูปแบบการทำงานของเอนไซม์กันดีกว่า ไปดูกันเลย รูปแบบของเอนไซม์มีสองรูปแบบ รูปแบบแรก Lock and Key Model Lock and Key Model คือเอนไซม์จะมีบริเวณ Active Site ซึ่งมีรูปร่างที่ตายตัวแน่นอน ถ้า Substrate มีขนาดและรูปร่างที่พอดีกับ Active Site ของเอนไซม์นั้น ก็จะจับตัวกันได้พอดี เกิดเป็น Enzyme Substrate Complex ก็เปรียบเทียบได้ว่า
แม่กุญแจกับลูกกุญแจที่สามารถเข้ากันได้พอดี
รูปแบบที่สอง Induced Fit Model Induced Fit Model คือรูปร่างของ Active Site สามารถเปลี่ยนแปลงได้เล็กน้อยเพื่อให้พอดีกับ Substrate ในที่นี้ Substrate จะเป็นตัวเหนี่ยวนำให้เอนไซม์ปรับรูปร่างของ Active Site ตาม Substrate ก็เปรียบเทียบได้ว่า
ในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์มีผู้หญิงคนหนึ่งมีรูปร่างอวบอ้วนมากไปนิดนึง เธอคนนี้อยากที่จะแต่งตัวที่สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นจีสติง นูบรา กระโปรง สายเดี่ยว แต่เธอก็ใส่ไม่ได้แม้แต่อย่างเดียว เธอเลยมีความหม่นหมอง เธอเลยหาวิธีการลดน้ำหนักด้วยการออกกำลังกาย สุดท้ายความใฝ่ฝันของเธอก็สำเร็จ เธอมีรูปร่างที่สวยงาม แต่งตัวได้ตามที่อยากแต่ง ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง
การทำงานของเอนไซม์เกิดจากเอนไซม์บริเวณ Active Site ซึ่งมีประจุบวกกับซับสเตรตที่มีประจุลบ เกิดแรงยึดเหนี่ยวซึ่งกันและกัน เมื่อเอนไซม์เข้าจับกับซับสเตรตจะกลายเป็นเอนไซม์ซับสเตรตคอมเพล็กซ์ที่มีประจุบวกและลบ จากนั้นสารประกอบเอนไซม์ซับสเตรตคอมเพล็กซ์ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทำให้ประจุหายไป ก็จะได้สารประกอบระหว่างเอนไซม์กับ product เมื่อสิ้นสุดปฏิกิริยาจะได้เอนไซม์กลับคืนมา เพื่อใช้ต่อในปฏิกิริยากับซับสเตรตตัวใหม่ ที่เป็นสารประกอบชนิดเดียวกัน แล้วยังได้ product ที่เกิดจากการทำงานร่วมกันระหว่างซับสเตรตกับเอนไซม์อีกด้วย